สาริกา
เอาเฮ้ย
จะอยู่ที่ไหน
เจ้าพี่รอคุณฉันก่อนสิคะ เจ้าพี่ตายแล้ว
ถอยหลังแม่มันไส้ขอจีบสักทีอะเฮ้ย โอ้ยทำบาปไม่ขึ้น
เชื่อ เฮ้ย
ผัวกับเมีย ได้มาเจอกันก็แล้วครับผู้ชมที่เคารพ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ดีมากดีมาก
โอ้เมียแก้วสา ริกา วันนี้ พี่มาต้อนรับ พี่มี ผัวใจ ไว้สำหรับ ให้ รักเรากลับ มาเริ่ม ถ้าสา ริกา ยิ้มตอบแล้วพี่จะมอบ รักเติม พี่ขอโทษ ที่ผิดสัญญาต่อเจ้า แต่พี่จะรักเจ้าเสมอ
โอ้ ทูลหัว ผัวแก้ว หมดรัก เมียแล้ว หรือไร เมียเทพเป็นใคร หัวใจจะขาดน้องคงไม่อาจ จะเคลม รักที่ เมียมอบผัวตอบด้วยมีดมาลืม อดีต เมีย นี่ตายแล้ว
ราชนี จะมาได้ไงเนี่ย
ปล่อยมา
แก้ว
หน้าด้านที่สุด
ไงเนี่ย
มาได้ยังไงเนี่ยฮะ
ชี้ชายนางหน้าหนา มายืนลอยหน้ากันอยู่นี่
อย่าผลักเยอะเดี๋ยวล้ม
ใจเย็นก่อนพี่หนู ฮะ
ที่ช้าง
ขู่เก่งซะด้วย
แม่นางชะนี
ขนาดอยู่ไกลนะเนี่ย ทำไม
เจ้ามาทำไมเจ้ากลับไปก่อนรัชนี
ที่นี่เชียวนั้น
พี่ขอร้องล่ะ
โถอีหมาเห่า ไม่ต้องแหงอย่าอวดแสดงว่าดุ ทำมุทะลุ ประเดียวก็รู้
ทำไม
จะกัดหมาคู่แข่งขัน
กลัวจัง
ใช่อีหมาด่างสันดานดื้อ ต้องให้ชิงรถมือกูจะบ้าง เจอมา ปักกิ่งห่วงกลางเข้ามาลงช้างอย่างฉัน โถอีนางช้างเดรัจฉานกูเป็นนายควานจากควาน
ใจเย็นก่อน
เงื้อมือ
อย่ามาก่อเรื่องก่อราวแล้วจะกลับไปก่อนเถิด
ถึงเงา พงาด
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
เหมือนคนประสาท
ไม่ต้องกลัวนะสาริกา
กระสัน ขอตบสักที เถอะอีหน้าหนาน ถ้าคิดว่ากล้าเจอ อย่าท้านะ
ใจเย็นก่อน บอกให้หยุด
ไอ้เจ้า
หยุด ช่วยข้าก่อนเร็ว
จับเลยพี่จับเลย
โอ้เฮ้ย